ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานการพัฒนาเว็บไซต์อ่าวพร้าวซันไชน์รีสอร์ทค่ะ ในส่วนของบริษัททัวร์นะคะ สามารถจัดการข้อมูลข่าวกิจกรรมได้ สามารถเพิ่ม ลบ และแก้ไขข้อมูลกิจกรรมได้ค่ะ สามารถจัดการข้อมูลรายละเอียดห้องพักได้ เลือกประเภทห้องที่ต้องการ คลิกแก้ไขข้อมูล สามารถจัดการข้อมูลราคาการเข้าพักได้ค่ะ คลิกบันทึกข้อมูล สามารถตรวจสอบวันเข้าพักในรูปแบบปฏิทินได้ค่ะ สีแดงไม่สามารถจองห้องพักได้ สีเหลืองสามารถจองห้องพักได้ สีชมพูระยะเวลาในการพัก และสีเทาวันหยุดรีสอร์ทค่ะ สามารถตรวจสอบข้อมูลบริษัททัวร์ได้ รายชื่อบริษัททัวร์จะปรากฏชื่อ โทรศัพท์ แฟกซ์ ที่อยู่ ข้อมูลติดต่อ สามารถจัดการอัลบั้มรูปภาพได้ค่ะ สามารถเพิ่มอัลบั้มได้ ลบอัลบั้ม และเลือกลบรูปภาพได้ค่ะ สามารถแสดงโปรแกรมทัวร์ แผนที่การเดินทาง ในส่วนของรายงานนะคะ จะมีรายงานทั้งหมด 5 ประเภทค่ะ อันดับแรกนะคะ รายงานชำระค่ามัดจำ รายงานชำระค่ามัดจำปี 2557 นะคะ จะปรากฏค่ามัดจำตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม และผลรวมทั้งหมดค่ะ รายงานจองห้องพัก รายงานจองห้องพักปี 2557 แบบแบ่งประเภทห้องนะคะ จะปรากฏประเภทห้อง และผลรวมค่ะ รายงานจำนวนจองห้องพัก รายงานจำนวนจองห้องพักปี 2557 นะคะ จะปรากฏตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมและผลรวมค่ะ รายงานรายรับ รายงานรายรับค่ะ รายงานรายรับปี 2557 จะปรากฏในเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม และผลรวมทั้งหมดค่ะ รายงานจำนวนผู้เข้าพัก รายงานจำนวนผู้เข้าพักปี 2557 นะคะ จะปรากฏตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวาและผลรวมค่ะ สามารถกดคลิกในเดือนที่ต้องการได้นะคะ เพื่อรับชมจำนวนผู้เข้าพักในแต่ละเดือนค่ะ จะปรากฏบริษัททัวร์ วันที่เข้าพัก จำนวนผู้เข้าพัก และจำนวนห้อง รวมถึงผลรวมค่ะ ค่ะ รีสอร์ทสามารถตรวจสอบสถานะการเข้าพักได้นะคะ ในส่วนของรายงานชำระค่ามัดจำที่พักนะคะ จะปรากฏสถานะการชำระเงิน กดคลิกรายละเอียดเพื่อเข้าชมข้อมูลการจองห้องพักค่ะ สามารถกดยกเลิกและยืนยันได้ เลือกยืนยัน จะสามารถตรวจสอบสถานะการชำระเงินได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของรายการนี้นะคะ สามารถกดคลิกใบชำระค่ามัดจำเพื่อดูหลักฐานการชำระค่ามัดจำได้ค่ะ กดคลิกที่ใบชำระเงิน เพื่อทำการปริ้นใบแจ้งยอดค้างชำระค่ะ ในส่วนของบริษัททัวร์นะคะ คลิกส่วนของบริษัททัวร์ ทำการสมัครสมาชิกเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ คลิกเข้าสู่ระบบ บริษัททัวร์สามารถจัดการข้อมูลบริษัททัวร์ได้ค่ะ คลิกบันทึกข้อมูล ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนวิธีการจองห้องพักค่ะ คลิกจองห้องพัก เลือกวันที่ต้องการเข้าพักค่ะ สีเหลืองสามารถจองที่พักได้ เลือกประเภทห้องพักที่ต้องการค่ะ เลือกจองด่วน ระบุจำนวนห้องพักค่ะ คลิกจองห้อง หน้าจอจะแสดงข้อมูลการจองห้องพักนะคะ หากต้องการจองห้องพักเพิ่มเติม คลิกจองห้องพักเพิ่มเติมค่ะ เลือกประเภทห้องอีกครั้ง คลิกจองด่วน คลิกจองห้อง หน้าจอจะสรุปข้อมูลการจองห้องพัก จำนวนห้องพัก และจำนวนผู้เข้าพักค่ะ คลิกชำระเงิน สถานะจะปรากฏเป็นรอการยืนยันค่ะ ให้ทำการรอการยืนยันจากทางรีสอร์ทเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ ค่ะ กลับมาในส่วนของรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ททำการยืนยันค่ะ คลิกเลือกรายละเอียด เพื่อเข้าชมข้อมูลการจองห้องพักนะคะ เลือกยืนยันค่ะ สถานะจะเปลี่ยนเป็นยังไม่ได้ชำระค่ามัดจำนะคะ ให้บริษัททัวร์ทำการยืนยันสถานะ เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ กลับมาในส่วนของบริษัททัวร์อีกครั้งนะคะ คลิกยังไม่ได้จ่ายชำระมัดจำ กดเลือกรูปภาพ เลือกไฟล์รูปภาพที่ต้องการ เพื่อเป็นหลักฐานการชำระเงินนะคะ คลิกชำระเงิน สถานะจะเปลี่ยนเป็นรอการตรวจสอบนะคะ เพื่อทำการตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินจากทางรีสอร์ทอีกครั้งค่ะ ในส่วนของรีสอร์ทนะคะ รายการชำระค่ามัดจำที่พัก คลิกสถานะรอการตรวจสอบ เพื่อทำการตรวจสอบหลักฐานการชำระค่ามัดจำนะคะ คลิกยืนยันเพื่อยืนยันการตรวจสอบ สถานะจะเปลี่ยนเป็นมัดจำเรียบร้อยแล้วนะคะ หากบริษัททัวร์ได้ทำการเข้าพักเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกอีกครั้ง สถานะจะเปลี่ยนเป็นเข้าพักเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ขอจบการแนะนำการใช้งาน การพัฒนาเว็บไซต์อ่าวพร้าวซันไชน์รีสอร์ทไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ